เสขิยวัตร ต้นบัญญัติมารยาทไทย เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนา พระเผด็จทตฺตชีโว หมวดที่สาม ธัมมเทศนาปฏิสังยุต ธัมมเทศนาปฏิสังยุต หมวดธรรมว่าด้วยมารยาทในการแสดงธรรม เป็นเรื่องของการรู้จักกาลเทศะในการตักเตือนคน หรือการเทศนาสั่งสอนใครให้เขารับได้ ไม่ใช่นึกอยากจะพูดธรรมะก็พูดเรื่อยไป บางคนมีความรู้ธรรมะ อยากให้ใครต่อใครรู้ตามบ้าง แต่ไม่รู้จักกาลเทศะในการพูด กลายเป็นพูดเพ้อเจ้อไป บางทีกลายเป็นกฎต่ำ ทำให้ธรรมะเสียค่าไปก็มี ในสมัยโบราณ พระนักเทศน์หลายท่านให้ความเคารพในธรรมมาก เวลาท่านจะเทศน์ ท่านต้องล้างมือฟอกมือให้สะอาดเสียก่อน จึงหยิบคัมภีร์ใบลานขึ้นมา ท่านกลัวคัมภีร์จะเปื้อน และถึงแม้จะล้างมือสะอาดแล้ว แต่ยังมีกลิ่นติดอยู่ ท่านก็ไม่ยอม ต้องไปล้างไปฟอกอีกหลายครั้ง ท่านว่าเป็นการแสดงความเคารพในธรรมด้วยกาย บางท่านถึงกับเอาน้ำอบไทย หยดลงไปในมือ ให้มีกลิ่นหอมเสียก่อน จึงไปหยิบคัมภีร์ได้ หยิบคัมภีร์แล้วท่านก็ยังให้ความเคารพในคัมภีร์อีก พวกเราเคยเห็นไหม สมุดใบลานที่พระใช้เทศ แผ่นยาวๆ มีผ้าห่ออยู่ แล้วมีเชือกผูก เวลาท่านจะแก้เชือก ท่านไม่เอามือข้ามคัมภีร์เด็ดขาด ท่านว่าเป็นการไม่ให้ความเคารพพระธรรม บางองค์ไม่รู้จักธรรมเนียม พอคว้าพระคัมภีร์ใบลานได้ ทั้งๆที่มีผ้าห่อเชือกผูกอยู่ ก็ไม่ยอมแก้ ดึงออกมาทั้งปึกเลย ท่านจะตำหนิว่า น้อยแน่ นี่จะเทศ หรือจะชักดาบซ้อมรบ ท่านถือว่าไม่ให้ความเคารพในพระธรรม พระอาจารย์ในอดีต ปู่ย่าตายายของเรา ให้ความเคารพ แม้กระทั่งคัมภีร์ถึงปานนี้ แม้ที่สุด คนเดี๋ยวนี้ที่อายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ก็ยังมีธรรมอยู่ คือถ้าจะหยิบหนังสือธรรมะมาอ่าน ต้องกราบเสียสามครั้ง อ่านเสร็จแล้วก็ต้องกราบอีกสามครั้ง แล้วจึงเอาไปไว้ที่เดิม พวกเราเดี๋ยวนี้หยาบกันมาก หนังสือสวดมนต์ที่แจกไป พอสวดเสร็จก็พับครึ่ง ยัดเข้ากระเป๋าหลังนั่งทับ อย่างนี้ทั้งชาติไม่มีทางเห็นธรรมะหรอก ก็ใจมันหยาบอย่างนั้น ขนาดมีรูปสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่หน้าปก ยังพับเสียบก้นได้นี่ ไปถึงบ้านจะเอาเข้าไปใช้ในห้องส้วมเสียก็ไม่รู้ แค่หยิบหนังสือธรรมะ ก็พอจะบอกได้ว่า เมื่อไหร่จะเห็นธรรมะ เรามาดูกันต่อไปว่า วิธีจะทำความเคารพในพระธรรม หรือในการอบรมสั่งสอน เขามีธรรมเนียมทำอย่างไรบ้าง จะได้ทำอย่างถูกต้อง